วัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยมากขึ้นเข้าหน้าฝนแล้วเนาะฝนก็จะลงเป็นปลายบ้างเสียงดังบ้างเสียงเบาบ้างเป็นธรรมดานะครับ ล่าสุดเนี่ยคือผมไปเห็นข้อความหนึ่งมาปกติข้อความทุกข้อความที่ เราศิลปินเนี่ยได้โพสต์ลงในบ้านฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่แอดดิวจะสามารถวิเคราะห์ได้แล้วก็ น่าจะทำความเข้าใจได้ดีสำหรับเรื่องอื่นๆนะครับแต่เรื่องนี้คืองงมากๆใครที่รู้นะครับวอนพ่อยกแม่ยกทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนคลับแพรวซันนะ ช่วยบอกแอดดิวทีเถอะนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาโปรโมทกันยังไงเขาทำกันยังไงมันถึงได้แบบโด่งดังขนาดนี้เพราะถ้าฟังแบบไม่อคติเพลงช้างเท้าหน้าเนี่ยคือเพราะมากๆเลยนะครับเพราะมากๆนะเลยขอวอนท่านผู้ชมนะครับพยกมายกเนี่ยช่วยบอกทีเดี๋ยวจะ กล่าวให้ฟังนะครับก็คือทางคุณพิรุณกรเนาะคุณตั้มเนี่ยนะครับเขาก็โพสต์ว่าภารกิจนี้ต้องเจอตึกใบหยกเท่านั้นช้างเท้าหน้า หรือว่าภารกิจคือเป็นการฉาย จอใหญ่ เข้าสู่ตึกใบหยก นะเข้าสู่ตึกใบหยกแล้วก็หรือจะมีการเฉลิมฉลอง celebrate นะฮะ ในการที่จะมีคนมากมายเข้ามาผู้ใหญ่เข้ามาเพื่อที่จะให้การ สนับสนุน support และโปรโมทศิลปิน เพราะได้ข่าวว่านางก็จะเข้าช่อง 7 กับซันใช่ไหมครับ ก็เป็นกระแสที่ดีเพราะว่ากลับมาคราวนี้ก็คือหน้าใหม่เลยหน้าเป๊ะปังอลังการเวอร์คือดูดีมากๆเรียกได้ว่าหน้ายังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ก็ออกคอนเสิร์ตแล้วแล้วสิ่งที่แพรวพราวกับซันทำคือปกติเลยสามารถเล่นได้ปกติ entertain ได้ปกติสนุกสนานนะครับไม่ห่วงเรื่องหน้าตาเพราะเขามั่นใจในฝีมือหมอของ เกาหลีแต่ไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลที่ไปเนี่ยคือ บาโนบากิหรือเปล่า ที่ศิลปินก็ทำกันเพราะว่า นะเขาบอกว่าเป๊ะมากนะที่นี่นะฮะเป๊ะจริงๆฝนตกแรงเหมือนกันช่วงนี้นะครับใครได้ยินเสียงแอดบ้าง ก็บอกทีนะครับเพราะว่าเราก็พยายามที่จะพูดให้เต็มเสียงพูดให้เต็มที่นะ กับเรื่องราวของภารกิจละกันนะข้ามมาก่อน บอสตั้มเนี่ยเขาต้องมีแผนอะไรสักอย่างแหละนะครับไม่ฉายจอใหญ่ก็ อาจจะเป็นการ celebrate ใช่ไหมฮะ แล้วก็เฉลิมฉลองเหล่าเซเลบริตี้เข้ามาให้การต้อนรับหรือ คนที่รู้จักเข้ามาเฉลิมฉลองด้วยกันเพื่อเป็น กำลังใจที่ดีในการส่งแพรวซัน เข้าสู่การโกอินเตอร์ป่ะ คือช่อง 7ถ้าเข้าได้อะความกว้างการมองเห็นและมุมมองต่างๆวิสัยทัศน์ของผู้จัดแล้วก็คนที่เห็นแววว่าเอ้ยเล่นละครเป็นเล่นละครเก่งกระแสดี เขาจะดึงเราไว้และเซ็นสัญญาซึ่งการเซ็นสัญญาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะลำบากกับนักแสดงอิสระเพราะว่าการเซ็นสัญญาเนี่ยเราต้องอยู่กับช่อง 7แล้วเราก็ต้องช่วยงานเขาโดยที่บางทีเรามีงานของเราอ่ะเรามีงานที่เราต้องไปโชว์ตามต่างจังหวัดอ่ะก็คือเอาง่ายๆอ่ะคือเราเป็นนักร้องอ่ะแพรวพราวซันเขาเป็นนักร้องอ่ะแต่จะทำยังไงอ่ะ ก็ต้องดูต่อไปใช่ไหมว่าจะเซ็นสัญญาหรือเปล่าหรือจะไม่ได้เซ็นหรือจะเป็นแค่อิสระหรือจะแบบว่าออกมาเล่นเป็นช่วงๆเป็นตอนๆหรืออาจจะโชคดีตรงที่ว่าทางผู้จัดละครเขาเข้าใจว่าเนี่ยคือศิลปินบางทีก็ต้องให้เวลาเขาในการไปแสดงแต่มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะท่านผู้ชมมันเหนื่อยจริงๆนะการเป็นดาราช่อง 7กับหมอลำดารา ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยคือเรียกง่ายๆว่าแพรวพราวแสงทองกับน้องซันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวเพราะว่าศิลปินเนี่ยเขาสามารถที่จะร้องเพลงได้นะครับทำโปรเจกต์ได้มีธุรกิจแล้วก็สามารถเล่นละครให้กับช่อง 7 ได้โดยที่มีกระแสต่อเนื่องไม่ว่าจะด่าจะว่าจะอะไรเนี่ยทุกอย่างเป็นกระแสแล้วทุกคนชอบเพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความผิดชอบชั่วดีหมดไม่มีใครเลิกโลกสวยนะครับเกิดมาจากทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็เดินเหาะได้เลยไม่มีครับทุกคนมีความผิดพลาดในชีวิตมีการเริ่มต้นใหม่ได้ทุกคนนะฮะก็เป็นกำลังใจให้แพรวพราวซันละกันแต่ที่ข้องใจก็คือภารกิจนี้ต้องเจอที่ตึกใบหยกเท่านั้น การที่เจอที่ตึกใบหยกเนี่ยมันคืออะไรนะแอดดิวพยายามเร่งเสียงนะครับว่าฝนตกแข่งกับฝน <laughs> นะพยายามแข่งกับฝนก็ คืออะไรอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรก่อนคือมันต้องแบบว่าเจอที่ตึกใบหยกฮะบอสตั้มว่าไงครับ ตึกใบหยกเนี่ยมันมีอะไร ใช่ตึกใบหยกเนี่ยคือเรารู้จักพี่เบียร์นะพี่เบียร์เจ้าของใบหยกแต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง ไปตึกใบหยกหรือเพลงช้างเท้าหน้าเนี่ยนะช้างเท้าหน้าสลับคำกันมั่วซั่วหมดละช้างเท้าหน้าเนี่ยคือเป็นเพลงที่แบบว่าต้องถูกโปรโมทหรือยังไงครับ นะ จริงหรือเปล่าครับ คือบางคนก็หัวเราะบางคนก็ชอบใจบางคนก็ขอชื่นชม appreciate และชื่นชอบในสิ่งที่ทำขอบคุณมากๆบอสตั้มสุดยอดมากๆบอสตั้มต้องจัดให้แล้วคอนเทนต์เพลงช้างเป็นเหตุอิหลีบออิหลีติบอสรอเดอร์จ้าช้างเท้าหน้าอิหลีติบอสรอเดอร์จ้าเขากล่าวมาแบบนี้นะครับโอ้ตาลายแล้วไปบอกบ่าวฮิมเตรียมตัว ตั้งรับก่อนเด้อจ้าเอาแล้วช้างเท้าหน้าเป็นเหตุบอสสู้ๆเอาจริงๆเพลงมันเพราะนะ ถ้าฟังกันดีๆนะครับเพลงมันมีความหมายดีมากแล้วก็เพราะมากแล้วก็ ต่อยอดได้อีกเยอะเลย ป๊าดบักหลานะเขาก็กล่าวมานะครับว่า ต้องรอแล้วกันรอของจริงอ่ะโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็จะเป็น EP สั้นๆนะครับเราแค่สงสัยว่า ทำไมเนาะถึง มีภารกิจขึ้นมาอีกสำหรับการต้องเจอที่ตึกใบหยกเท่านั้น เป็นตึกอื่นไม่ได้เลยครับ ตึกอย่างอื่นตึกอะไรอะตึกโป๊ะตึกอย่างเงี้ยตึกโรงพยาบาล <laughs> ตึกอะไรที่ไม่ใช่ตึกใบหยกอะนะซึ่งมันน่าแปลกใจไงเพราะว่ามันคือความยิ่งใหญ่อะมันคือความยิ่งใหญ่ที่เราจะได้เห็น นะ MV ของช้างเท้าหน้าอยู่บนตึกใบหยกหรือเปล่า ไม่รู้จริงๆไงไม่รู้ถึงถามไง คือแอดดิวก็ไม่ใช่ผู้ที่ตรัสรู้ทุกเรื่องใช่ไหมฮะเราก็ต้องถามให้คนที่รู้จริงๆอ่ะช่วยบอกเราหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอสตั้มนะถ้าเรามีเบอร์กันเราคุยกันได้เนี่ยผมโทรไปหาแล้วนะ <laughs> นะครับ ก็เข้าใจแกแหละว่าแกอยากจะโปรโมทแล้วแกอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่มันอลังการแล้วก็ความคิดของบอสตั้มเนี่ยเป็นความคิดของผู้บริหารเป็นความคิดของนักธุรกิจนะครับเขาไม่ได้อยู่เบื้องหน้าแต่เขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการทำงานของเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็ชัดเจนแล้วบอสตั้มเนี่ยเป็นคนที่จริงใจถ้าเขาไม่ชอบอะไรเขาจะถอยออกมาเลยนะเหมือนวงเก่าอ่ะวงเก่าหมอลำเสียงวิหกอ่ะนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้ไงว่าถอยออกมาเรื่องอะไรแต่แอดดิวมองผู้ชายคนนี้ตามหลักจิตวิทยานะคนนี้เป็นคนจริงเป็นคนที่ช่วยแล้วช่วยจริงทำอะไรคือทำเกินทำสุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าผลงานของแพรวซันนะครับช้างเท้าหน้าไม่ใช่ หน้าเท้าช้างนะ <laughs> นะช้างเท้าหน้าเนี่ยภารกิจแบบนี้ที่เขาบอกว่าต้องเจอที่ตึกใบหยกเท่านั้นคืออะไรครับนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ